สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆมาดูดอกสีฟ้าช่อนี้นะคะ คือพอดีตรงนี้ของเพื่อนบ้านเขาปลูกไว้มันมีแค่ช่อเดียวเองค่ะเพื่อนๆ เราก็เลยอาจจะไม่ได้ดูเยอะๆนะคะ เดี๋ยวนุชจะให้ข้อมูลพอสังเขปกับเพื่อนๆนะคะ เป็นดอกไม้สีฟ้าขนาดใหญ่ ที่มีตาสีขาว เราดูกันนะคะ เจริญเติบโตได้ดีในดินที่มีการระบายน้ำดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่ที่อบอุ่นและมีกำบังจากลม แต่อันนี้รู้สึกว่าเพื่อนบ้านเขาก็จะปลูกไว้กลางแจ้ง แต่ลมมันก็ไม่ได้แรงมากนะคะ เป็นดอกไม้ที่มีเสน่ห์มาก จะออกดอกบานสะพรั่ง ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม กรกฎาคมก็เป็นเดือนเดียวกับที่นุชกำลังถ่ายคลิปอยู่นี่นะ เมื่อเติบโตเต็มที่นะคะ จะสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร เดี๋ยวเราดูต้นมันนะคะ จากด้านล่างสำหรับดอกไม้นี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามชม บ๊ายบาย เฮโด